เหนียวตัวจังเลยอยากอาบน้ำอยากอาบน้ำแย่แล้วค่ะสาวบาร์บี้ของเราเหนียวตัวอยากอาบน้ำเราที่บ้านใหญ่ยักษ์ของสาวบาร์บี้นะคะมีห้องน้ำแต่ในอ่างอาบน้ำไม่มีน้ำเลยแม่ก็เลยตั้งใจจะมาทำสไลม์อ่างอาบน้ำแบบฟองฟอดฟอดฟินฟินให้สาวบาร์บี้นะคะแต่ก็เกิดปัญหาน้ำยาสไลม์ที่บ้านของแม่หมดค่ะแม่ก็เลยรีบวิ่งไปเซเว่นนะคะเพื่อจะซื้ออุปกรณ์มาแล้วจะพยายามทำสไลม์จากของที่ซื้อได้จากเซเว่นก็เลยจะมาทำให้น้องๆดูด้วยเผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้น้องๆไปลองทำกันนะคะที่แม่ไปซื้อมาจากเซเว่นนะมีแป้งเย็นเภสัชนะคะมีสบู่เหลวนะคะแล้วก็มีโฟมโกนหนวดแล้วก็มีสบู่เด็กนะคะจริงๆแม่พยายามหาน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ด้วยนะเพราะว่าแม่เคยทำสไลม์จากน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์แต่เซเว่นที่แม่ไปไม่มีค่ะมีอยู่เท่านี้แม่ก็คิดว่าน่าจะทำได้นะสาวน้อยนั่งรอก่อนนะคะอันนี้แม่ว่าแม่จะเรียกว่าสไลม์ bath bomb ดีกว่าเพราะจะให้หน้าตาเหมือนอ่างอาบน้ำที่ใส่ bath bomb ลงไปนะคะที่แบบว่าจะฟูๆมีฟองฟินๆนะสิ่งที่แม่มีอยู่แล้วที่บ้านนะคะคือกาวใสเราก็ใส่กาวใสลงไปก่อนเลย เยอะหน่อยนะเพราะว่าอ่างอาบน้ำเราใหญ่นะคะ จากนั้นนะแม่ว่าแม่จะใส่ สบู่เหลวอาบน้ำนะคะแม่จะใส่สบู่ลงไปเล็กน้อยนะคะไม่เท่ากับกาวที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะ ประมาณนี้ทีนี้เรามาคนกันเลยค่ะแม่จะใช้ที่คนอันนี้นะคะท่าทางน่าเล่นมากเลยก็ใส่ลงไปแล้วกด พอกดน่ะตัวเหล็กๆข้างล่างเขาก็จะหมุนๆนะคะ ทำให้เวลาที่ผสมกันไปอ่ะเกิดฟองขึ้นมาด้วยนะคะแต่ว่าน้องๆอย่าไปเอาของคุณแม่มาเล่นนะอันเนี้ยแม่ซื้อมาจากร้านไดโซซื้อมาเล่นไม่ได้ใช้ทำอาหารนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันได้ดีแล้วนะคะประมาณนี้วูด แต่ยังไม่มีความเป็นสไลม์เลยต่อไปแม่ใส่อันนี้ดีกว่าสบู่เด็กนะคะสีชมพูเพราะว่าวันนี้ bath bomb ของเราอ่ะจะเป็น bath bomb สีชมพูค่ะ ใส่ลงไปไม่เยอะนะคะค่อยๆใส่ทีละน้อยๆ ตอนนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วก็มีความสีมุกนิดๆนะคะเพราะว่าตัวสบู่อันนี้เขาเป็นสบู่สีขาวมุกต่อไปค่ะแม่จะใส่แป้งเย็นเภสัชสมัยที่แม่ทำสไลม์แรกๆอะค่ะแม่ชอบใช้สูตรแป้งเย็นเภสัชมากเลยนะใส่ลงไปเลย ใส่ทีละนิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะแข็งเกินไปตอนนี้แม่จะเปลี่ยนมาใช้ที่คนอันนี้ละค่ะบางทีเราต้องคนสักระยะหนึ่งเลยนะแล้วก็อาจจะต้องทิ้งไว้สักพักนะคะให้วัตถุดิบต่างๆเซ็ตตัวที่จะเป็นสไลม์ เริ่มมีความหนืดหนืดหนึบหนึบแล้วนะคะมีความใกล้เคียงจะเป็นสไลม์แล้ว ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะเป็นความหอมของทุกกลิ่นมาผสมกันไม่ว่าจะเป็นสบู่ผู้ใหญ่สบู่เด็กแป้งเย็นนะคะ หนึบมากค่ะคือหลังๆอะพอแม่มีสูตรทำน้ำยาสไลม์แล้วใช่ไหมคะ แม่ก็ไม่ค่อยได้มาใช้พวกแป้งสบู่อะไรทำเท่าไหร่ส่วนใหญ่แม่จะใช้น้ำยาสไลม์ของแม่เองนะคะตอนนี้พอกลับมาใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำยาสไลม์ก็ได้อารมณ์เหมือนแบบสมัยทำสไลม์แรกๆอะ แต่สีไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่ะถ้าน้องๆทำสูตรนี้แล้วอยากให้มีสีมากกว่านี้นะคะสามารถผสมสีเพิ่มได้นะเป็นสีผสมอาหารก็ได้ใส่ไปนิดเดียวนะคะทีละนิดทีละนิดแต่ว่าครั้งนี้แม่ตั้งใจจะทำสไลม์จากของที่หาได้ในเซเว่นนะคะแม่ก็เลยไม่ได้ใส่สีเพิ่มเป็นสไลม์แล้วค่ะ เป็นแล้ว แล้วก็สไลม์เนื้อแบบที่แม่ชอบนะคะแม่จะชอบเนื้อแบบแน่นๆหนึบๆนะคะซึ่งก็ได้แบบนั้นเลยนี่ ยังมีความติดมืออยู่เล็กน้อยนะคะเราต้องนวดไปก่อนนะคะ เหมือนทำโรตีเลย ทาแป้งในมือนิดนึงนะคะแก้ปัญหาสไลม์ติดมือ จริงๆสีออกนะเนี่ยสีก็ชมพูนะนี่ค่ะในกล้องจะเห็นไหมสีออกชมพูอ่อนๆนวลๆนะคะเนื้อดีมากเนื้อนุ่มปุยมากค่ะ นี่ แค่ของง่ายๆในเซเว่นนะคะเราก็ทำสไลม์ได้แล้วแต่ว่าในเซเว่นที่แม่ไปอ่ะแม่ไม่เจอกาวน้ำนะแม่เจอแต่กาวแท่งค่ะแต่ที่บ้านแม่ก็มีกาวน้ำอยู่แล้วนะคะก็เลยมาใช้กาวน้ำที่บ้านนอกนั้นอย่างอื่นอ่ะหาได้ในเซเว่นหมดเลยมาฟังเสียงกันดีกว่า ลองมายืดกันดู นี่ นี่แผ่บางได้นะคะว้าวจะเอ๋เดี๋ยวเราก็จะใส่ในอ่างอาบน้ำให้กับสาวบาร์บี้สไลม์ที่ทำจากกาวใสนะคะที่เราเห็นเขาไม่ใสเป็นสีขุ่นๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเกิดฟองในระหว่างที่เราทำนะคะพอทำเสร็จแล้วอะทิ้งเอาไว้เฉยๆนิ่งๆไม่ไปยุ่งไม่ไปจับอะสักวันสองวันนะเขาก็จะใสเหมือนเดิมค่ะแม่ก็จะใส่ไว้ในนี้แล้วก็ทิ้งเอาไว้ตอนนี้เราก็จะมีน้ำสบู่อยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วนะแต่ว่าแม่นึกออกอย่างหนึ่งก็คือเรามีนี่นะคะน้องโฟมโกนหนวดนะคะทีนี้แม่จะพ่นโฟมลงไปข้างบนให้เหมือนกับเป็นฟอง bubble หนาๆฟินๆเวลาที่เราอาบน้ำค่ะ อุ้ยน่ารักอะโฟมฟูๆเลยเฌอแตมเขาชอบทำสไลม์ที่ใช้โฟมโกนหนวดอันนี้นะคะแม่ว่าเดี๋ยวแม่จะลองผสมดูไม่รู้ว่าจะทำให้สไลม์เราพังหรือเปล่านะแต่ว่าอยากลองเล่นดูเอาแล้วนะ คาดหวังว่ามันจะนุ่มนะคะนุ่ม โฟมฟองฟอดมาก ตอนนี้มือแม่ก็คือมีแต่โฟมก้นหนวด มีปัญหาแล้วค่ะเหมือนโฟมจะเยอะเกินไปเราจะต้องแก้ปัญหาโดยการที่เติมกาวลงไปนะคะ จริงๆเมื่อกี้เราก็ได้สไลม์แล้วเนาะแม่ก็ไปเติมโฟมซะมันพังเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราใส่ส่วนผสมลงไปค่ะเราจะต้องแก้มันได้นะคะก็จะดีเพราะว่าเราจะได้สไลม์ก้อนใหญ่ขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วยังอยู่ก้นอ่างอยู่เลยเราจะได้มีสไลม์เยอะขึ้นนะคะต่อไปเติมแป้งค่ะ ถ้าใครจะลองทำนะก็ใส่แค่ตอนแรกนั่นแหละไม่ต้องใส่โฟมแบบที่แม่ใส่นะมันก็จะเป็นสไลม์เรียบร้อยไปแล้วนะคะเริ่มกลับมาเซ็ตตัวใหม่แล้วค่ะน้องๆคะเวลาเล่นสไลม์ที่บ้านอ่ะอย่าทำบ้านเลอะเทอะนะอันเนี้ยแม่ก็ทำเลอะพอประมาณแต่ว่าเดี๋ยวแม่ก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะคะถ้าน้องๆเล่นนะก็ต้องเก็บบ้านให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สไลม์อ่ะเล่นไม่นานนะเล่นแป๊บๆนะคะก็ทิ้งไปแล้วถ้าอยากเล่นก็ทำใหม่เพราะว่าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเขาจะสะสมเชื้อโรคมันจะไม่ดีนะคะแล้วก็ถ้าใครแพ้ก็รีบเลิกเล่นแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่เวลาแพ้ก็อาจจะมีอาการแบบเป็นผื่นคันหรือว่าแสบร้อนมือนะแต่สูตรที่แม่ทำอ่ะใช้ของที่ไม่น่าจะแพ้นะคะเพราะว่าก็คือมาจากสบู่มาจากแป้งมาจากโฟมโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นไปได้ที่จะมีใครแพ้นี่กลับมาเป็นสไลม์อีกแล้วค่ะ ก้อนใหญ่มาก แล้วก็นุ่มแบบ นุ่มปุยเป็นเมฆมากเลยอ่ะอันนี้แม่ชอบกว่าตอนเมื่อกี้อีกนะคะเพราะว่าเขาดูเหมือนเป็นฟองโฟมอาบน้ำมากกว่าเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำค่ะ เรียบร้อย perfect มากว้าวอ่างอาบน้ำน่าแช่มากเลยค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าทำจากสไลม์สูตรแม่ปูเป้แช่เลยจ้ะน้องบาร์บี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องบาร์บี้ก็ได้อาบน้ำสบายตัวแล้วนะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะแม่จะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้แม่ไปอาบน้ำให้สาวบาร์บี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ